จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ วันนี้เอานิทานมาฝากค่ะ เด็กๆพอจะคุ้นไหมว่าเรื่องอะไรนะและนี่มันคือตัวอะไรน่ะ หลายคนอ่ะ คิดว่าก่อนที่พวกเราจะเป็นมนุษย์ขายาวแขนยาวยืนตัวตรงแบบนี้พวกเราเป็นลิงเจ๊กๆมาก่อนใช่ไหมลูก แต่ว่าเล่มเนี้ยเขามาเฉลยค่ะ ว่าก่อนที่พวกเราจะเป็นลิงอ่ะ ย้อนกลับไปนานกว่านั้น พวกเราเคยเป็นปลามาก่อนว่ายน้ำดุกดิกดุกดิกก่อนเจ้าลิงอีกค่ะ นิทานเรื่อง ฉันเคยเป็นปลามาก่อน บุ๋งบุ๋งบุ๋ง บุ๋งบุ๋งบุ๋ง นี่พวกเราเคยเป็นปลามาก่อน บุ๋ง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  แล้วก็ว่ายน้ำนานเกินไปน่ะ จนพวกเราค่อยๆคลานขึ้นมา <laughs> อยากเดินกับเขาบ้างอะไม่อยากว่ายน้ำทั้งวัน แล้วเราก็ค่อยๆมีเล็บ มีหางที่ยาวขึ้น แล้วก็เราเจอเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนตัวสีน้ำเงินเพื่อนเพื่อนเพื่อน <gasps> ฟันใหญ่มากเลยฟันเยอะไปหมดเลย <laughs> ปีนขึ้นบนต้นไม้ดีกว่า โอ้พวกเธอดูสิ ตรงนั้นเหมือนที่ท้องฟ้าฉันจะเห็นอุกกาบาตนะ โอ้ยสวยสวยสวยหนึ่งสองสาม อุกกาบาตทำให้โลกนี้มืดลงไปแป๊บหนึ่งน่ะ ต้นไม้หายไปเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก เธอดูสิไดโนเสาร์หายตัวไปแล้วใช่ไหมฉันเห็นโครงกระดูกเขา ส่วนตัวฉันก็เริ่มมีขนขึ้นมาปกคลุมให้ไม่หนาว แล้วฉันก็ค่อยๆแปลงร่างเติบโตขึ้นมาเป็นลิงเจี๊ยกเจี๊ยก โหนไปมา อู้อู้ อู้อู้ <laughs> แล้วฉันก็กลายมาเป็นมนุษย์แบบนี้ล่ะ ฉันเป็นปู่เป็นทวดของพวกเธอเป็นรุ่นอดัมกับอีฟน่ะ เราอาจจะไม่เคยเจอกันแต่ว่าโป๊โป๊เลยน่ะ ยังไม่มีชุด หลังจากนั้นฉันก็เริ่มใช้ความฉลาดของฉันที่มีไปหาช้างแมมมอธขอยืมขนของแมมมอธมาทำเป็นชุดหน่อยนะ จะได้ไม่โป๊ไม่หนาว และที่สำคัญพวกเราก็ชอบวาดรูปเหมือนเด็กๆเลยล่ะ แต่สมัยก่อนนะหากระดาษยากมาก เราก็เลยต้องวาดรูปในถ้ำเอา แล้วก็เริ่มสร้างบ้าน บ้านหลังเล็ก บ้านหลังใหญ่ จนตอนนี้พวกเรามีบ้านหลังใหญ่ขึ้น บางคนก็อยู่ชั้นสูงสูง แต่ว่าตอนเนี้ยฉันขี้เกียจเดินแล้วล่ะ ฉันอยากจะบินได้เป็นซูเปอร์แมนน่ะ <laughs> พิว พิว และในห้องของฉันก็มีปลาบุ๋งบุ๋งบุ๋ง เจ้าปลากระซิบบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะ พวกเธอเคยเป็นปลาเหมือนฉันมาก่อนนะ และนี่คือเรื่องราววิวัฒนาการของพวกเรา กว่าจะมาเป็นคน ขอบคุณนักเขียนคนนี้ค่ะ และนิทานเล่มนี้มีแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ฉันเคยเป็นปลามาก่อน คุณพ่อคุณแม่สามารถหาซื้อเอามาให้เด็กๆทำความเข้าใจ ว่าจริงๆแล้วเราเคยเป็นปลามาก่อนได้ยังไงกันนะ บ๊ายบายค่ะ